สวัสดีค่ะสำหรับการจัด Open House ปี 2025 ในครั้งนี้ของคณะแพทยศาสตร์นะคะ ถือเป็นการจัดครั้งที่ 2 ค่ะ ต่อเนื่องจากปีที่แล้ว และได้รับการตอบรับอย่างดีเยี่ยมนะคะเราต้องการประชาสัมพันธ์ให้นักศึกษาไม่ว่าจะเป็นปริญญาตรีหรือปริญญาโทหรือแม้กระทั่งมัธยมศึกษานะคะ ได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารว่าเรามีจำนวนกี่หลักสูตร แต่ละหลักสูตรมีการเรียนยังไงนะคะ มีรายละเอียดยังไงรวมถึงทุนการศึกษา สิ่งสนับสนุนการเรียนรู้ต่างๆ บรรยากาศงานปีนี้นะคะ ก็มีคนเข้าร่วมงานมากกว่าปีที่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นบรรยากาศปีนี้เป็นการส่งเสริมให้เกิดความสัมพันธ์อันดีระหว่างศิษย์ปัจจุบันรวมถึงอาจารย์และก็ผู้สนใจด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ เชื่อว่าน้องๆจะเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันองค์ความรู้ในการวิจัยระดับวิทยาศาสตร์สุขภาพนะคะ เพื่อแก้ไขปัญหาสุขภาพของผู้ป่วย ในภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือและประเทศไทยได้อย่างแน่นอนค่ะ